สวัสดีครับน้าต้อมขายฟอร์ดครับผมวันนี้อยู่ที่นี่เลยครับผม TJM นะครับผมบางบ่อนะครับสมุทรปราการนะครับ วันนี้ต้อมจะพามาดูนะครับรีวิวเกี่ยวกับฟอร์ดนะครับผม Wildtrak ตัวนี้นะครับ Wildtrak เครื่อง สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับผมพร้อมกับชุดแต่งของ TJM นะครับผมว่าสายลุยสายแคมปิ้งเขาต้องแต่งกันขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวต้อมจะพาดูครับผมอ่าเริ่มจากนี่ครับกันชนด้านหน้านี่ครับรวมไปถึงด้านข้างด้านข้างนี้เลยนะครับผมอ่าจะเป็นประมาณนี้เลยครับของ TJM วัสดุของเขาครับจะไม่ใช่เหล็กนะครับอ่า วัสดุของเขาจะเป็น composite นะครับ ผมคือจะมีน้ำหนักที่เบามากนะครับ ผมแต่แข็งแรงเกือบเท่าเหล็กเลยนะครับ ผมอันนี้อ่าเวลาเราไปเดินป่าเราไม่ต้องกังวลเลยครับ เรื่องเราจะแบกน้ำหนักรถไปนะครับ ผมนี่นะครับมีเสาให้ทั้งหมดมีเป็นเสาอากาศตรงนี้ให้นะครับผมสำหรับด้านข้างตรงนี้นะฮะกันชนนี้คือแข็งแรงทนทานนะครับสักครู่นะครับ อันนี้นะครับของเรานะครับของ TJM นะครับเขาจะมีในเรื่องของ winch ลากให้ด้วยนะฮะอันนี้คือเหมาะสำหรับสายลุยจริง ๆ เลยลุยแบบลุยมากๆเลยนะครับ จะมีสาย winch ลากพ่วงให้ด้วยนะครับ ผมไฟตัดหมอกตรงนี้ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ มันจะเป็นในเรื่องของมีการป้องกันให้ ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราไปลุยแล้วกิ่งไม้จะมากระแทกแตกนะครับ ผมนี่ครับพร้อมเสารับสัญญาณอากาศตรงนี้นะครับผมมาพร้อมกับยางล้อแม็กแบบลุยตะกุยได้แบบสุดใจเลยครับ เป็นยาง บี เอฟ นะครับผมล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ของ TJM ในแบรนด์นี้ของเขาเลยนะครับ อันนี้คือลุย ลุยจริง ๆ ครับ อย่างที่ต้องบอกครับผม มาเป็นด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะมีไฟส่องหน้าให้ด้วยครับ เป็นไฟสปอตไลท์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับสาดส่องให้มองเห็นในเรื่องของความมืดของป่าในยามเราไปแคมปิ้งนะครับผมบันไดข้างนะครับผม
Wow.
match กันเลยกับกันชนด้านหน้านะครับ เชื่อมติดกันมาแบรนด์ TJM เหมือนกันครับผมคือเพิ่มความแข็งแรง อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับอ่ะสายสายลุยอย่างที่ต้องบอกครับว่าข้างหลัง บนหลังคาเป็นเป็น rack อย่างนี้นะครับ จะมีไฟส่องสว่างให้ทั้งหมด แล้วก็มีกล่องเก็บสัมภาระกล่องเก็บเต็นท์ให้ทั้งหมดเลยนะครับผม อ่า เวลาเราเข้าป่าก็จะประมาณนี้ครับ จะมีการกาง สี่ขาออกมาแบบนี้นะครับผมที่สำคัญนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังจริง ๆ ครับ TJM นี่ฮะ มีระบบเครื่องกรองน้ำให้ด้วยนะ เป็นไง ฮะ
Oh my god.
ใช้งานได้จริง ๆ ไปอยู่ในป่าสามารถมีเครื่องกรองน้ำติดตัวรถไปด้วยนะครับ ของ TJM เขานะครับผมมาดูด้านหลังด้านท้ายเรานะครับ ด้านท้ายของเรานะครับ ก็จะเป็น เช่นเคยครับ กันชนของ TJM นะครับผมแบรนด์ ตีอย่างนี้เลยนะครับ ผมตีเป็นเพจให้เลยเนาะแน่นกึก แล้วก็จะเป็นนี่ครับห่วงลากห่วงลากจูงนะครับ ผมรับน้ำหนักได้ สามพันห้าร้อยตัน สามพันห้าร้อยกิโลนะครับผมไฟส่องสว่างส่องสว่างได้จริง ๆนะครับผม อันนี้ของแบรนด์ TJM ทั้งหมดเลยนะครับผม อ่ะด้านข้างนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบล็อกเก็บอุปกรณ์ต่างๆครับ สมมติว่าเราอาจจะไปแคมปิ้งตรงนี้อาจจะเป็นข้าวขนมอาหารเครื่องมือวัตถุต่างๆครับแต่นี้ก็จะเป็นของช่างเราสามารถเก็บวางได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยได้เลยนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นบันได ข้างให้ขึ้นตรงนี้กันเหล็กให้ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่กันโคลน TJM นะครับผม อ่ะ ทีนี้ครับเดี๋ยวต้อมจะพาขึ้นไปดู อย่างที่ต้องบอกครับว่าของ TJM เขาเป็น ในเรื่องของลุยป่าเต็มๆ สายแคมปิ้งไม่ควรพลาดครับ อ่าเดี๋ยวต้องพาดูครับว่า นี่ฮะบันไดแข็งแรงไม่ต้องกังวลเลยครับผมรองรับน้ำหนักได้นะฮะ ข้างบนตรงนี้ก็จะมีเป็น ให้กล้องซูมขึ้นมาดูครับว่า มันกว้างอยู่นะครับ ข้างบนนี้ กว้างมากครับ สามารถนอนได้สามคนครับเบียดเบียดกันอบอุ่นดีนะฮะรองรับน้ำหนักได้ครับตรงนี้นะฮะ โอเค สายลุยสายแคมปิ้งนะครับผม ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับ TJM อันนี้นะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าไฟนะครับ ฝักบัวอ่านี่ครับสายแคมปิ้งนะครับมีจะมีฝักบัวให้เราอาบน้ำด้วยนะฮะอ่าไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเรามีเครื่องกรองน้ำอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของอ่าราคาอ่าน้ำของเรานะครับ เป็นแทงน้ำข้างบนเลยของเราจะอยู่ข้างบนเลยแทงน้ำต่อกับเครื่องกรองน้ำอย่างที่ต้องบอกนะครับ อ่าลองอันนี้น่าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ลิตรนะครับผม อ่าน้ำอยู่ที่ สี่สิบ ลิตรนะครับ สำหรับท่านที่เอาไปลุยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เรามี snorkel ตัวนี้นะฮะ ลุยได้เต็มที่ ลุยน้ำลึกเพิ่มขึ้นไปได้อีกครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลครับ แบรนด์ TJM ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับผม อ่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจแบรนด์นี้ในเรื่องของการชุดแต่งชุดแต่งแบบสายลุยสายแคมปิ้งแบรนด์นี้นะครับ อยากได้ไฟโตๆดวงโหดๆกันชนดุๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อต้อมได้นะครับ ผมที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า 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 ศูนย์ แปด หรือฝากช่องน้าต้อมขายฟอร์ดตรงนี้ด้วยนะครับ ผมโทรมาหาต้อมได้เลยนะครับ ผมอันนี้ต้อมยินดีบริการแน่นอนครับ สู้ทุกคันดันทุกเคสครับ